อ๋อเจาะรูจุ๊บเฉย
เจาะรูจุ๊บเฉยๆไม่ได้ไปกึงอะไร
ผมต้องตัดรองจุ๊บให้ด้วยเนี่ยบาดมาไม่เรียบเดี๋ยวผมเอายางเนี่ยตัดรอง
อ๋อตดรอง
กระทะรถไถใส่ไม่ได้ต้องมาดัดแปลงใส่รถยนต์ 6 รูนะครับ ตัวนี้เป็นกระทะรถไถที่ใส่ไม่ได้เพราะว่าแป้นไม่ตรงกัน เราก็จะเอายางนอกยางในตัวเดิมเนี่ยไปใส่กับล้อรถยนต์ ส่วนที่เราดัดแปลงจุ๊บมาจะมียางรองช่างก็ตัดยางรองให้
อันนี้สองคนค่าน้ำ อันนั้นจ่ายไปหมดแล้วครับ
ไปกันต่อเลยครับสำหรับตัวยางนอกยางในนะครับเราก็เอาล้อตัวนี้นะครับขึ้นแท่นเรียบร้อย ตัวนี้เจาะรูนะครับ แล้วก็ยางนอกที่ซื้อมาใหม่นะครับ ใส่เข้าไปที่ตัวล้อนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ก็ตัวนี้ใส่ยางรองเรียบร้อยตรงจุ๊บเห็นไหมครับ แล้วก็งัดจุ๊บเข้าไปครับ แล้วก็จะมีตัวไขล็อกตัวจุ๊บครับ ไม่ให้หล่นลงไปข้างล่าง เวลาที่ยัดยางในครับ ตัวนี้ก็ยัดยางในเข้าไปอย่างชำนาญเลยครับ อันนี้น้องเขาเก่งนะครับมีความชำนาญ แล้วก็ตัวนี้ก็กดยางนอกเข้าไปครับ ก็เรียบร้อยครับ แต่ว่าตัวจุ๊บยังเหมือนเดิมเห็นไหมครับ หล่นลงไปข้างล่างเห็นไหมฮะ มียางรองเรียบร้อยครับ แล้วก็ปรับให้เข้าที่ครับ แล้วก็ดึงตัวจุ๊บขึ้นมาครับ เขาจะใช้ด้ามตัวนี้ล็อกแล้วก็ดึงตัวจุ๊บขึ้นมา เขาก็กดจุ๊บไว้ครับ แล้วก็เติมลมเข้าไปครับถอดไขสอนออกนะครับ แล้วก็เติมเข้าไปจนกว่าจะเต็มครับ อันนี้ก็อัดเข้าไปนะครับ ประมาณเขาบอกประมาณ 40 ปอนด์ครับ อันนี้ก็เข้าเรียบร้อยครับ เขาก็ปลดออก อันนี้มาล้อด้านขวากันบ้างครับ อันนี้ล้อด้านขวานะครับ แต่ตัวล็อกยางในยังไม่มานะครับ ก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนครับ ตรงนู้นก็เสร็จเรียบร้อยล้อซ้ายนะครับ ล้อซ้ายอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุ๊บที่เราแปลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขวากันครับ อันนี้เราใส่จุ๊บครับเหมือนเดิมเลยครับก็